สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Devil Tarot Channel นะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงให้กับ ลัคนาราศีมีนเนาะ ประจำเดือนธันวาคม ก็จะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมเนาะ อ่ะ จะมาดูในเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก ทั้งสามสถานะเลยนะคะ คนโสด คนมีคู่ แล้วก็สถานะไม่ชัดเจนเนาะ อ่ะ มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณในเดือนธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเชลี่เลือกไพ่มาให้สิบใบเนาะสำหรับลัคนาราศีมีน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และใบสุดท้าย สิบ ของราศีมีนนะ เดือนหน้าก็เดือนธันวาคมแล้ว แป๊บเดียวจัง อายุเป็นเพียงตัวเลข พูดถึงอายุและท้อแท้ใจ อ่ะ ไพ่ใบที่หนึ่งของราศีมีน หกเหรียญ หกเหรียญนะคะ Queen of Swords เก้าถ้วย สามไม้เท้า Queen of Wands อืม The Justice อ่า สามเหรียญ Two of Pentacles สองเหรียญเนาะ สิบไม้เท้า และใบสุดท้ายห้าไม้เท้า เอ๊ะ คุณมีเรื่องอะไรในใจหรือเปล่าเนี่ย สำหรับลัคนาราศีมีน อืม ตัวตนของคุณก่อนเลยนะ ตัวตนของคุณตอนนี้ คุณเหมือน เอาจริงๆอ่ะ คุณเป็นคนที่เป็นผู้หญิงที่ เป็นคน ตรงนะ ตรงทำงานเก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ จริงจังในการทำงานอะ แล้วเรื่องเงินนี่คือแบบ ตุกติกไม่ได้นะ เจ้าระเบียบ อ่า ในเรื่องเงิน เป๊ะเป๊ะเป๊ะเลย เป็นคนเรียบร้อยด้วย ค่อนข้างดุด้วย อืม ค่อนข้างดุด้วย เป็นผู้หญิงทำงานเลยค่ะ เป็นผู้หญิงทำงานเลย ทำงานเก่งจริงๆ อืม แล้วก็ เป็นคนที่เขาเรียกว่า เอ่อ ถ้าสมมุติคุณมีลูกน้องนะ คุณเป็นเจ้านายแล้วคุณมีลูกน้องอะ่ะ คุณก็จะ เขาเรียกว่า ไม่ค่อยมีลูกน้องคนไหนจะมาเลียแข้งเลียขาคุณได้อะอะพูดตรงๆ เออ คุณก็จะให้เท่าๆกันตาม step ตาม step ไป ใครทำงานดีก็คุณก็ตัดสินว่าโอเคคนนี้ดี อืม ไม่ใช่ดีแต่พูด ถ้าดีแต่พูดนี่คุณก็ คุณก็ไม่ได้ถือหางอะเออ ไม่ได้ถือหางลูกน้องอะอืม แล้วคุณเป็นคนที่ชอบทำงานเนาะ เออ ทำงานหลายอย่างด้วยนะ เหมือนงานคุณเยอะจัง อาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานค่อนข้างสูงแล้วเนาะ แล้วงานคุณอ่ะก็ค่อนข้างจะเยอะ รับภาระงานหลายอย่างอ่ะ อืม หรือแบกภาระครอบครัวก็ได้นะ เหมือนคุณเป็นเหมือนผู้นำครอบครัวหัวหน้าครอบครัวเลยก็ได้นะ เหมือนทำงานหลายอย่างต้องหาดูแลหลายคนก็ได้ เออ มีบุตรมีบริวารเยอะแยะก็ได้ อืม แล้วคุณก็ทำอยู่คนเดียวอ่ะ คุณหาอยู่คนเดียวอ่ะ ดูแลทั้งครอบครัว ประมาณนั้นก็ได้นะคะ อืม แล้วคุณคิดเรื่องเงินเป็นหลักเลยเนาะตอนนี้ เอ๊ะ มันมีเรื่องอะไรในใจคุณหรือเปล่า เป็นผู้หญิงชอบทำงานจริงๆ ชอบทำงานจริงๆ ชอบทำงาน หาเงินเก่ง อืม หาเงินก็เก่งนะ คนราศีมีน อืม แล้วค่อนข้างจะเป็นสายมูนิดๆด้วย เป็นสายมูด้วย ต้องไปไหว้ขอพรอะไรสัก ที่หนึ่งอะที่ไหนสักที่หนึ่งอะคุณเป็นคนที่แบบ ดูภายนอกอาจจะดูเป็นคนทำงานแข็งๆเนาะ แต่เอาจริงๆแล้วอะ เออ ไปทางแบบมูเตลูเลยนะ คุณอะมีเซนส์ด้วยนะ มีเซนส์ด้วย อืม มีเซนส์แบบ ถ้าใคร คุณเหมือนจะรู้ว่าใครคิดอะไรอะเออ คุณจะดูคนออกว่างั้นเถอะ อืม แล้วตอนนี้เหมือนคุณ นี่ขนาดคุณทำงานเยอะแล้วนะ คุณก็ยังเหมือนจะอยากหางานเพิ่มอีกเลยอะ เหมือนถ้าเกิดคนมีธุรกิจกิจการนะ ณ ตอนนี้เหมือนคุณอยากขยายสาขาไหม อืม จากบางคนที่มีแค่สองสาขานะ คุณอาจจะอยากหาโอกาสงานเพิ่มเติม หรืออยากจะขยายสาขาก็ได้นะ งานประจำคุณมีอยู่แล้ว แต่คุณก็อยากจะมีอีกนะ อืม อยาก make money อยาก make money ไหม แต่ไม่รู้มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งอะไรกับใครดีที่ทำงาน เหมือนมีขัดแย้งกันน่ะ ในในเรื่องของงานน่ะ เดี๋ยวขอดูซิว่ามีเรื่องทะเลาะอะไรอ่ะ เหมือนมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งหรือขัดแข้งขัดขากันในที่ทำงานหรือเปล่า เออ ห้าไม้เท้ามันขึ้น มีเรื่องอะไรอ่ะ อืม คุณไปเจอคนใจร้อนในที่ทำงานไหม เออ แล้วมันก็รู้สึกเหมือน อะถ้าคุณเป็นผู้หญิงอ่ะ เหมือนคุณก็ไปเจอผู้ชายที่มันแบบ เขาก็ใจร้อนอ่ะ เออ ใจร้อนกับใจร้อนมาเจอกันเนาะ มันก็เลยมีเรื่องติดขัดขัดแย้งกันในที่ทำงาน ห้าเหรียญก็ขึ้น อืม อาจจะมีเรื่องทะเลาะกับ เพื่อนร่วมงานหรือเปล่า ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เหนื่อยจัง นี่แค่ทำงานก็เหนื่อยแล้วอะยังต้องมาทะเลาะกับเขาอีกอะไรอย่างเงี้ย เออ คุณรู้สึกว่าแบบ โอ๊ย เหนื่อย เรื่องงานนี่เหนื่อย เหนื่อยใจด้วย เหนื่อยใจแล้วก็เหนื่อยกายด้วย อืม ไพ่อยากบอกอะไรเกี่ยวกับงานอีกไหม เออ อุ้ยเหมือน เดี๋ยวนะ อ่ะไพ่อยากจะบอกอะไรในเรื่องของการเงินนะตอนนี้ การเงินคุณเหมือน มันขึ้นสองเหรียญขึ้นมา สองเหรียญก็คือเหมือนตอนเนี้ย คุณ เหมือนเดือนชนเดือนเลยอะ ถามว่ามีเก็บไหม ไม่ค่อยมีนะ เออ เหมือนมีคนมายืมเงินคุณไหม เหมือนคุณหามาได้เนี่ย คุณก็ต้องเอาไปให้ครอบครัว ไปให้ครอบครัวหรือว่า เหมือนคุณไม่ค่อยได้ใช้เงินของตัวเองเลยอะทำไมไม่รู้อะ ถามว่าหาเงินเก่งไหมโคตรเก่งเลยนะ คนราศีมีน หาเงินก็เก่งนะ แต่เหมือน เงินคุณไม่ค่อยเหลือ มันจะเดือนชนเดือน มันมีรายจ่ายออกมาค่อนข้างเยอะเนาะ เออ แล้วคุณเป็นคนแบบ หกเหรียญขึ้นมาเนี่ย คุณเป็นคนชอบให้อ่ะ เออ ชอบช่วยเหลือคนน่ะ ถ้าใครมาขอหรือมายืมหรือว่าญาติพี่น้องมาแบบ รบกวน คุณก็ เหมือนน้ำท่วมปากอะพูดพูดไม่ออกอะก็ต้องช่วยเขาอะถ้าเขาเดือดร้อนอะเนาะเออ เหมือนเป็นคนใจดีอะใจดีชอบช่วยอะ แต่สุดท้ายตัวเองก็แบบเหลือสองเหรียญอะจากคุณมีหกอะ <laughs> จากคุณมีหกเหรียญอะคุณช่วยเขาจนคุณแบ่งไปทางอื่นหมดแล้วอะจนคุณเหลืออยู่แค่สองเหรียญ ตอนนี้ก็เลยรู้สึกแบบโอ๊ย ทำไมมัน ก็เลยอยากหาธุรกิจอะไรเพิ่มเติมอีกนะ สามไม้เท้าขึ้นสามเหรียญก็ขึ้นอืม เหมือนจะพยายามแบบขยับขยายสาขาหาการลงทุนเพิ่มหรือหาอะไรเพิ่มเติมอะค่ะเออประมาณนั้นอะ เหมือนเงินมันมันพอดีเกินอะมันไม่เหลือเก็บให้คุณเลยอะ อืมคุณอยากจะมีเงินไปเที่ยวไปท่องเที่ยว ไปล้านลาของคุณบ้างอะ แต่มันไม่พอไงเออมันไม่พอมันแบบ อ่ะด้านการเงินไพ่อยากจะบอกอะไรอีกไหม สำหรับลัคนาราศีมีน อืมมันไม่ค่อยพออ่ะ เงินไปไหนหมดอ่ะ อืม คุณอยากจะหาช่องทางเพิ่มเติมหานู่นนี่นั่นเพิ่มเนาะ อืม อ่ะทีนี้ขอดูในเรื่องของ ความรัก คนโสดก่อนเลย ความรักคนโสด เหมือนคุณไปเจออะไรมาหรือเปล่า เหมือนความสัมพันธ์มันไม่ใช่มีแค่ แค่คุณสองคนเลยอะ อืมคนโสดเดี๋ยวนะ เหมือนไปเจอความสัมพันธ์ที่มันยากอะ แล้วมันก็เกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นไปแล้วด้วย สำหรับคนโสดนะ เหมือนคุณไปเจอว่าเขามีอีกคนนึงหรือเปล่า ในความสัมพันธ์อะเหมือนเขาจับปลาสองมือเลยอะ สองเหรียญมันขึ้นในความสัมพันธ์อะก็คือเหมือนคุณแบบ อืม เหมือนเขาหรือเปล่านะไม่รู้นะแต่เขาดูเป็นผู้ชายเจ้าชู้จัง มันขึ้นเก้าถ้วยเก้าถ้วยนี่ก็คือเขาเป็นคนมีเสน่ห์อะมีเสน่ห์ใส่เปย์ด้วยนะ อบอวบ อืมดูดูเป็นป๋าเลยแหละอบอวบเลยแหละถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายอวบผิวขาวอืมแล้วเขาเป็นคนสายเปย์อะ สายเปย์มากเลยอะ แล้วมีคนมาชอบเขาเยอะอะเป็นคนมีเสน่ห์พูดเก่ง แล้วก็ เออเหมือนเขาก็จะมีไม่ใช่มีกับเราคนเดียวนะเนี่ยถ้าเป็นคนโสดแล้วไปเจอคนคนนี้นะ คนคนนี้ลักษณะนิสัยเขาค่อนข้างเจ้าชู้เลยแหละ เขาไม่ใช่คุยกับเราคนเดียวเหมือนจับปลาสองมือสองเหรียญมันขึ้นอะ แต่เขาก็มาในฐานะเพื่อนอะ เข้ามาในฐานะเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมธุรกิจก็ได้อืม สามเหรียญขึ้น เข้ามาในฐานะเพื่อนก่อน แล้วคุณก็ไปเจอเขา เจอที่ทำงานนี่แหละ อืม แต่ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างยากไหมสำหรับคนโสด ค่อนข้างยากไหม คุณก็ยังชั่งใจอยู่นะ คุณยังชั่งใจอยู่ มันขึ้นหกเหรียญเนี่ยหกเหรียญคือยังชั่งใจอยู่ว่าจะเอายังไงดี คือ เหมือนเราก็ชอบชอบเขานิดนึงแล้วไหม ก็ไม่นิดนะเนี่ย ชอบชอบเขานิดนึงแล้วอะแต่เหมือนเขาก็อาจจะ ยังมีหลายคนในความสัมพันธ์ไหม เออ ดูให้ดีนะ คนโสดอะ อ่ะ ใครอยากจะบอกอะไรเกี่ยวกับคนที่เข้ามาหาคนโสดละกัน อ่ะ ลักษณะเขาเป็นยังไง ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไง คนโสด อืม เหมือนคุณก็มีแผลมาเยอะนะเนี่ย เออ มีแผลมาเยอะนะ แผลใจอะ <laughs> คนที่เข้ามารวยอะ อืม คุณเจอคนรวยมากอะ มีความมั่นคงทางด้านการเงิน เป็นเหมือนป๋าเหมือนเสี่ยเลยอะ รวย รวยมาก อายุเยอะกว่าคุณนะ แล้วก็เขามีความมั่นคงในด้านการงาน การเงิน รวย รวยจริงคนนี้ เออ สายเปย์เลย เป็นเหมือนป๋าสายเปย์เลยอะ อืม แต่คุณก็เคยเจ็บมาเยอะอะ ก้าวไม่เท้าขึ้น ก็คือเคยเจ็บมาเยอะแล้ว แล้วรู้สึกว่า เอาจริงเขาก็ดูแลเราได้ คุณคิดอย่างนั้นนะ แต่รู้สึกว่าถ้าคบไปแล้วเนี่ย อืม ถ้ามันเป็นสองเหรียญนะ ถ้ามันเป็นอีกคนในความสัมพันธ์น่ะ คุณก็ยัง ยัง ยังตัดสินใจไม่ได้เนาะ ว่าจะเอายังไง แต่ไพ่มันก็ขึ้นมาว่าคนนี้เจ้าชู้นะ คนนี้เจ้าชู้ แต่สายเปย์เงินเยอะ เออ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ไพ่มันบอกว่าให้ตัดสินใจอะว่า จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้กับคนนี้นะ อืม คือถ้าสุดท้ายวันหนึ่งถ้าคุณคบอะคุณก็รู้สึกเหมือน มันก็จะยังเหงาเหงาอะ อืม มันจะยังเหงาเหงา มันเหมือน ถ้าไปต่อเนี่ย ถามว่าชอบไหมก็ชอบอยู่นะ ชอบอยู่นะ เออ ชอบอยู่นะ แต่ถ้าจะไปต่อเนี่ย มันจะไปกันได้ไหมล่ะ กับคนนี้เดี๋ยวขอดูก่อน อืม เขาเป็นคนเจ้าชู้ The Fool ขึ้น เขายังรักอิสระอยู่เลย เขาไม่ชอบการผูกมัดนะ แต่เปย์เก่ง เงินเยอะ เงินถึงเลยแหละ คนนี้ผู้ชายคนนี้มาแบบ มาสไตล์ป๋าเลยอะ รวยอะ คนนี้รวย รวยจริงๆ เออ แต่ยังไม่ชอบการผูกมัด เขายังไม่อยากมีใคร อืม ยังไม่อยากมีใครอ่ะ เขายังรักสนุกอยู่อ่ะ เออ ยังคบเล่นๆก็ได้นะ ยังไม่อยากจริงจังอ่ะ เหมือนเขาก็คุยกับคุณนะ ถามว่าชอบไหมก็ชอบ แต่จะจริงจังไหมยังนะ เพราะว่าเขาก็มีหลายคนคุยอ่ะ เขาไม่ได้เลือกเราคนเดียวนะ เออ เขาก็มีหลายคนในความสัมพันธ์ และเขาเป็นคนมีเสน่ห์ เปย์ด้วย เปย์เก่งด้วย รวยอ่ะ เป็นคนโรแมนติกอ่ะ อืม คนเจ้าชู้ก็จะนิสัยประมาณเนี้ย แล้วมันก็ อ่า ขึ้น The Devil เหมือนเขามีพันธะอยู่แล้วไหม อืม สำหรับคนโสดถ้าคุณไปเจอนะ เขาเป็นคนอบอุ่นโรแมนติก เอ่อ King of Cups ขึ้น ลักษณะนิสัยเขาเลย อบอุ่น โรแมนติก มีเสน่ห์ เอาใจเก่งด้วยนะ ใจเย็นนิ่งสุขุม อืม แต่ว่าเขามีพันธะอยู่แล้วหรือเปล่า เขามีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า สำหรับคนโสดคุณไปเจอคนเนี้ย อืม แต่ถามว่าตัดได้ไหมก็ยังตัดไม่ได้ไง มันรู้สึกเหมือนผูกพันกันอยู่เนาะ เหมือนคุยกันมานานนะเนี่ย คุยกันมานานแล้วนะสำหรับคนโสดคนเนี้ย แต่ถามว่า คุณก็ยังเลือกไม่ได้อะ เขาก็ไม่ได้เลือกเราด้วยอะ เขาก็มีหลายคนน่ะ เออ เขาเหมือนเป็นป๋าเลี้ยงเด็กเลยอะ เหมือนเสี่ยเลี้ยงเด็กเลยอะ โคตรรวยอะคนเนี้ย อืม ถามว่าชอบเขาไหมก็ชอบเขานะเนี่ย แต่ว่ารู้สึกว่า หรืออยู่กันคนละที่ก็ไม่รู้นะ เขาอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่หรือเปล่า คืออยู่คนละที่กับคุณน่ะ อยู่ไกลกันน่ะ แล้วคุณก็รู้สึกว่า อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยัง ยังไม่จริงจังอ่ะ อืม แต่คุณก็ ก็แอบ แอบชอบแล้วอะ แอบชอบไปแล้วอะ เออ อ่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรสำหรับคนโสดอีกไหม อืม ทำไมมาแต่เรื่องงานก็ไม่รู้นะ คุณในหัวคิดแต่งงานกับเงินอะ อืม อืม คุยแต่เรื่อง เรื่องงานเรื่องเงิน แต่เขาก็เข้ามา เขาก็เข้ามาจริงแหละ แต่ค่อนข้างเจ้าชู้นะคนเนี้ย สำหรับคนโสด อ่ะ ไปดูสถานะความรักของคนไม่ชัดเจน ลัคนาราศีมีนนะคะ ลัคนาราศีมีน ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะ อู้ สองถ้วย อืม ลัคนาราศีมีน สถานะไม่ชัดเจนคุณมีความรักเข้ามา โอ้ เป็นคนอายุมากกว่า แป๊บนึงนะคะ โอ้ สถานะไม่ชัดเจน สถานะไม่ชัดเจนคุณมีคนรักแล้วนะเนี่ย คุณมีคนคุยอยู่แล้วนะเนี่ย ขึ้นสองถ้วย เป็นคนรัก ที่เพิ่งเริ่มต้นความสัมพันธ์อะหนึ่งถ้วยก็คือ คนรักจริงๆ แต่ว่าเพิ่งเริ่ม เพิ่งเริ่มต้นคบกัน เพิ่งเริ่มเริ่มต้นดูใจกันก็ได้นะ แล้วต่างคนก็ต่างแบบ อืม รักกันอะรักกันแล้วแหละสำหรับสถานะไม่ชัดเจนเนาะแต่รู้สึกว่าคนคุยของคุณจะมีอายุมากกว่าเลยอะอืม เขามีฐานะทางการเงินมั่นคง แล้วก็หน้าที่การงานดี ดูเป็นผู้ชาย นิ่งๆนะสำหรับสถานะไม่ชัดเจน ดู อาจจะดุดุนิ่งๆ แล้วก็ อีโก้สูงสูงนิดนิดนึง เออ คือเขามีลูกน้องมีบริวารเยอะอะเขาก็อาจจะเป็นคนที่แบบ ชอบสั่ง ชอบบังคับ ชอบควบคุมไหมลักษณะนิสัยเขาอะ อืม ก็อยู่กับเขาก็ต้อง เขาเป็นคนทำงานเก่งอะ ขึ้นแปดเหรียญ ทำงานเก่ง แล้วก็ เดี๋ยวนะ ขอดูเพิ่มสิ สำหรับสถานะไม่ชัดเจน โอ้ทำงานจริงๆเลย เอ๊ะ คุณสองคนนี่ชอบทำงานเนาะ ทั้งคุณและแฟนคุณเลยนะ ชอบทำงานด้วยกันทั้งคู่ แล้วก็ ก็ทำงานประจำก็ได้นะ หรือว่าจะเป็นงาน แต่ส่วนมากของคุณจะเป็นงานลักษณะงานเดิมๆอะ ที่คุณมีความถนัดอยู่แล้วอะ มันไม่ใช่แบบ คือคุณถนัดด้านไหนคุณก็จะชอบทำด้านนั้นไปเรื่อยๆยาวๆอะ อืม ทั้งคุณและเขาอะ อืม ประมาณนั้น สำหรับสถานะไม่ชัดเจนเนาะ ดีนะสถานะไม่ชัดเจน happy นะเนี่ย happy นะเนี่ย อ่ะ ต่อไปขอดูในเรื่องของ ความรัก คนมีคู่เนาะ ความรักคนมีคู่ ดูซิไพ่จะบอกอะไร ความรักคนมีคู่ เอ คนมีคู่คุณเกิดการทะเลาะอะไรกันเกิดขึ้นหรือเปล่า โอ้ มันมีเรื่องทะเลาะกันเกิดขึ้นน่ะ คุณไปจับได้ว่าเขามีคนอื่นหรือเปล่า สองเหรียญมันขึ้น เหมือนเขา เหมือนเขามีคนนึงเข้ามาในความสัมพันธ์เลยอะ อืม เหมือนเขามีตัวเลือกทางเลือกเลยอะ เขาเป็นคนเจ้าชู้นะเนี่ย คนที่เข้ามาหาคุณเป็นคนมีคู่นะสำหรับคนมีคู่นะ แฟนคุณอะค่อนข้างเจ้าชู้เลยอะมีเสน่ห์ แล้วเขาก็เหมือนมีคนในความสัมพันธ์อะ อืม เหมือนตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณรักแฟนคุณมากเลยอะ แต่แฟนคุณทำไม มาทำให้คุณเสียใจอะเออ คุณเสียใจมากเลยนะตอนเนี้ย ขึ้นไพ่ห้าถ้วย ห้าถ้วยนี่คือร้องไห้เสียใจเลยกับเหตุการณ์ที่มันเพิ่งเจอมาเนี่ย เกิดการทะเลาะมีปากเสียงกันใหญ่โตเลยอะ แล้วสุดท้ายตอนนี้คุณก็รู้สึกว่าแบบอยู่ห่างๆกันก่อนได้ไหมอะไรเงี้ย เออ อยู่ห่างๆกันก่อนได้ไหมความรักเนี่ย คุณไปทำงานเป็นหลักเลยอะคุณมุ่งในเรื่องของงานเป็นหลักเลย แล้วก็คุณแฮงความสัมพันธ์เอาไว้เลยอะเหมือนขอคิดทบทวนเลยอะ อืม ขอคิดทบทวนในเรื่องของความสัมพันธ์เลยอะ ว่าแบบ เฮ้ยทำไมไปทำแบบนี้ ทำไมแอบไปมีใครเนี่ย เออ เหมือนเขาแอบไปมีใครเลยอะ เขาไปมีใครอีกคนหนึ่งหรือเปล่า อืม แต่คุณก็พยายามจะลืมๆนะ พยายามจะลืมๆอ่ะ อืม คุณแบบ บอกกับตัวเองว่าแบบ ขอลืมๆไปก่อนเลยได้ไหม ขอไปทำงาน เออ ทำงานหาเงิน แล้วสุดท้ายอ่ะเขาก็จะกลับมาขอคืนดีคุณนะ อืม มันก็จะกลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่ง มันขึ้นแปดไม้เท้า แปดไม้เท้านี่ถ้าเกิดมีการทะเลาะกัน สุดท้ายมันก็จะกลับมาคืนดี เป็นครอบครัวกัน รักใคร่กลมเกลียวกันเหมือนเดิม เนาะ แล้วเขาก็ไปจบกับอีกคนนึงมาแล้ว The Death ขึ้น เขาไปจบกับอีกคนมาให้คุณแล้ว อืม The Death กับ The World ขึ้น เขาไปจบมาแล้ว อืม ก็ต้องให้โอกาสไหม ลองให้โอกาสกันดูสำหรับคนมีคู่นะคะ สำหรับคนมีคู่ที่มีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันมาเนาะ บางทีเราก็ต้อง ต้องใช้เหตุผลในการคุยกันอะแต่ตอนนี้อารมณ์มันมาก่อนแล้วไง เออ อารมณ์มันนำเหตุผลแล้วไง ถ้าไปมีคนอื่นนี่คือเราก็ไม่ยอมไหม อืม แฟนคุณก็ฐานะทางการเงินค่อนข้างสูงอะ อืม King of Wands เจ้าชู้นะเนี่ย แฟนคุณอะอืม ต่างคนต่างใจร้อนด้วยกันทั้งคู่เลยอะคุณก็ใจร้อน เขาก็ใจร้อน อืม แต่ชอบทำงานทั้งคู่ เป็น เป็นคนที่แบบ ชอบทำงานอะอืม ชอบทำงานทั้งคู่เลย หาเงินเก่งด้วยกันทั้งคู่เลย อืม ก็ไพ่ก็บอกว่า ให้คุณประคับประคองความสัมพันธ์เนาะ ประคับประคองความสัมพันธ์ แล้วก็ อะไรที่มันผ่านเข้ามาแล้วอะ่ะ ก็ค่อยๆคุยกัน คุณยังเครียดคิดมากอยู่เลย อืม มันขึ้นเก้าดาบ ยังเครียดคิดมากวิตกกังวล กับ กับเรื่องที่มันเกิดขึ้นมาแล้วอะ่ะ เออ คุณก็ไปรับรู้มาแล้วอะว่าเขา แอบไปมีอีกคนนึง อืม แต่เขาไปจบมาแล้วนะ เขาก็ไปจบมาแล้ว แต่ความรู้สึกของเรามันยังยืดเยื้ออยู่ไหม มันยังเรื้อรังอยู่ไหม มันยังรู้สึกเหมือนไม่เคลียร์ไหม อืม มันยังเหมือนไม่เคลียร์เลยอะคุณยังรู้สึกว่า เออ เนี่ย The Judgment ขึ้น ทุกอย่างมันถูกเปิดเผยขึ้นมาหมดแล้วอะแล้วคุณก็รู้แล้วอะว่า เออ มีคนในความลับอีกคนนึงขึ้นมา แต่มันก็จบแล้วนะ เขาก็ไปจบมาให้นะ อืม ก็ให้โอกาสกันเนาะ ก็มาเริ่มต้นกันใหม่ สิ้นปีแล้ว ปีหน้าฟ้าใหม่ ก็ต้องมีสิ่งดีๆเข้ามาเนาะ มีสิ่งดีๆเข้ามา อืม โอ้มีการทะเลาะกันรุนแรงเลยอ่ะ อืม ทะเลาะกันรุนแรงเหมือนบ้านจะแตกเลยอ่ะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงกลางบ้านเลย กลางหัวเลย แฟนคุณก็แบบ ผิดจริงอ่ะ เออ ผิดจริงอ่ะ แก้ตัวไม่ได้อ่ะ อืม แต่เขาก็บอกว่าคุณน่ะ ถ้าเป็นครอบครัวกันแล้วมีลูกแล้วด้วยกันด้วยนะคะ เขาก็บอกว่าคุณก็คือแม่ของลูกเขาอ่ะ เขาก็เลือกคุณอ่ะ อืม เขาก็เลือกคุณแหละ แต่ตอนนี้คุณยังรู้สึกว่า ยังให้อภัยไม่ได้ เออ ยังขอเวลา เออเจ็ดเหรียญขึ้น ขอเวลาเลย ขอเวลาทำใจเลย ขอพักอยู่เนี่ย ขอก่อนอีกนิดนึง ยัง อารมณ์มันยังขึ้นอยู่ อืม แต่เขาบอกว่าไปจบกันมาแล้ว อืม The Death ขึ้น เขาจบให้คุณแล้ว ก็ ให้โอกาสกันเนาะ แล้วก็ กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ ปีหน้าก็ขอให้มีสิ่งดีๆผ่านเข้ามา ในทุกๆราศีเลยนะคะ ใครที่มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ ก็ขอให้มันผ่านพ้นไปได้ด้วยดี เอ่อ ดวงอ่ะอาจจะไม่ใช่ของทุกคนทุกท่านนะคะ เพราะว่ามันก็เป็นดวง เป็นดวงรวมๆเนาะของ ลัคนาราศีมีน ถ้าเกิดว่า สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็ค่อยทักมานะคะ แต่ส่วนมากถ้าเกิดใคร ผ่านมาเจอคลิปนี้แล้ว เอ่อคุณไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ มันก็ มันก็เลื่อนผ่านคลิปนี้ไปได้เลยเนาะไพ่ก็เตือนมาสำหรับคนที่เขามีปัญหาในความสัมพันธ์ ก็ พยายามประคับประคองกันไปเนาะ ก็ขอให้ปีหน้าก็เป็นปีที่ดีๆของคุณนะคะ ลัคนาราศีมีน เอาไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย